สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพท่านสมาชิกที่รักทุกท่าน พบกันในรายการธุรกิจฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครับผมเรือเอกวุฒิกรกีรติธากล ผู้ดำเนินรายการนะครับ ปัจจุบันนี้บ้านเมืองของเราเนี่ยนะฮะเจอวิกฤตฝ่าวิกฤตมากเลยเรื่องของโควิดโอ้โหตอนนี้มันไม่ลดสักทีหนึ่งนะฮะสามพันไม่ลดสักทีหนึ่งเลยครับ ธุรกิจอะไรเลยครับที่จะฝ่าวิกฤตตรงนี้ธุรกิจอะไรล่ะเป็นธุรกิจหลักของเมืองไทยก็คือเรื่องของ เกษตรการเกษตร ของวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงการเกษตรแนวใหม่ การเกษตรที่ใช้พื้นที่น้อยที่สุดครับและได้ผลผลิตมากที่สุดทำยังไง นะครับท่านอยากรู้ใช่ไหมครับวันนี้ครับแขกรับเชิญของผมก็คือท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อธิพัฒน์วิชัยผิน มารู้จักกับท่านเลยครับสวัสดีครับท่านดรครับ
สวัสดีครับพี่หมอใหญ่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ท่านดรครับผม ก่อนอื่นนะฮะผมอยากจะให้ท่านดร รู้จักเอ่อเป็นที่รู้จักกับสมาชิกนิดนึงก่อนนะฮะว่า ท่านจบการศึกษาจากที่ไหนนะครับและทำงานอะไรมาบ้าง อะไรเป็นตัวที่ทำให้ท่านมาทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง ช่วยเกษตรกรของเมืองไทย ให้มีผลผลิตดี จากพื้นที่ที่น้อยที่สุดครับท่าน
ครับพื้นเพเดิมจริงๆผมเองก็จบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยสงฆ์ครับ
ครับ
ฐานะยากจนก็บเรียนเขียนอ่านนะครับ จบมาก็ไปเรียนต่อประเทศอินเดีย ก็ได้ทุนจากครูบาอาจารย์
ครับ
ที่ท่านสนับสนุนก็จบปริญญาโทมาทำงานในภาคการศึกษามา สอนหนังสือในมหาวิทยาลัยมา แต่ว่าจุดสำคัญที่สอนก็คืออยู่ในฝ่ายบริการชุมชน บริการวิชาการแก่ชุมชน ทำเรื่องวิจัย
ครับ
สังคม ก็ไปเห็นความหลากหลายในมิติของ การเป็นอยู่ของชาวบ้านนะครับชีววิทยชีวภาพของชาวบ้านกายภาพของชาวบ้าน
อืม
ภูมิศาสตร์อะไรต่างๆเต็มไปหมดนะครับ ก็ พอไปสักระยะหนึ่งก็ประมาณสักยี่สิบปีที่รับราชการ
ครับ
ก็ลาออกจากราชการมา มาทำเรื่องมูลนิธิ
อืม
พื้นฐานมาจากมูลนิธินะครับ
ครับ
ก็เป็นพื้นฐานอย่างนี้ที่ทำกับเรื่องการศึกษาเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นการศึกษาในภายใต้มูลนิธิแล้ว
ครับ
ก็เป็นการบริการวิชาการสังคมเหมือนเดิม
ครับ
ก็ต่อมาก็มาทำเรื่องของวิสาหกิจเพื่อสังคม เป็นบริษัทที่จด
อืม
ทะเบียนตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการจัดตั้งวิสาหกิจเพื่อสังคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ครับ
คือประเทศไทยนี่พี่หมอครับ เเราเองนี่เวลาทำธุรกิจหรือทำกิจกรรมอะไรเนี่ยจะต่างคนต่างทำ
อืม ใช่
ต่างคนต่างประกอบไม่ได้รวมตัวกัน มันมีความพยายามที่จะทำให้คนเอาของดีๆมารวมตัวกัน
ครับ
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จึงเกิดพระราชบัญญัติสหกรณ์
อืม
ปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปด ก็เกิดวิสาหกิจชุมชนขึ้นมา เป็นพระราชบัญญัตินะฮะ
ครับ ครับ
วันนี้ รัฐบาลแล้วก็ผู้ที่ตกผลึกในเรื่องการรวมกลุ่มกันต่างๆได้ดูข้อดีข้อเสียเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ตั้งออกกฎหมายพระราชบัญญัติว่าด้วยวิสาหกิจเพื่อสังคมขึ้นมา ออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ครับ
เราเองก็ตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืม
ก็มีเจ็ด Core Business ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกษตรล้วนๆนะครับ
ครับ
เรื่องที่จะพัฒนา พ่อค้าแม่ค้าให้เป็นนักธุรกิจ
อืม
พัฒนาชาวบ้านให้ค้าขายเป็น ก็เกิด Wisdom Academy เพื่อพัฒนาตรงนี้
ครับ
แล้วต่อยอดยังไงล่ะหลังจากนั้นเราก็ ทำเรื่องการ ปลูกพืชผักแรกๆก็ทำตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
หลังจากนั้นมามันเป็นยุคเทคโนโลยีเข้ามา
บริษัทที่ตั้งชื่อบริษัทอะไรนะครับ
เอ่อ อาร์ ดี วิสาหกิจเพื่อสังคม
อาร์ ดี วิสาหกิจเพื่อสังคม
ครับ
จุดเป้าหมายจริงๆเลยของบริษัทนี้มาตั้งมาเพื่อ
บริษัทนี้ตั้งมาก็เพื่อที่จะโดยปรัชญาของมันเลย
ครับ
กำไรเกิดขึ้นเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองผู้ประกอบการได้
ครับ
อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขามีเป้าหมายอยากให้ผู้ด้อยโอกาสคนพิการ คนที่อยู่ในสังคมได้รับส่วนแบ่งตรงนี้
ครับ
เนี่ยเป็นที่มาของการออกแบบธุรกิจนะครับ ที่จะต้องเอื้อให้คนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์
ครับผม
นะครับ
แล้วก็มาทำเรื่องของ สินค้าการเกษตรโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
ครับเราแรกๆเดิมทีเราทำ เราทำเจ็ด Core Business เป็นเป็นเป็นปรัชญาวางไว้
อ๋อเหรอครับ
ทำเรื่อง Wisdom Academy ก็คือสร้างความรู้ให้คนก่อน
ครับ
ความรู้ในยุค สี่จุดศูนย์ เนี่ยมันต้องทำเกษตรทำยังไงทำน้อยได้มาก
อืม
แต่ก่อนทำมากได้น้อย
ครับ
ทำเกษตรแบบเดิมเนี่ยก็ทำมากทำจนเหนื่อยแต่ผลผลิต ผลผลิตมันแบบเอ่อ diminishing อ่ะคือคือคือขึ้นไปแบบนี้แล้วก็ลงแบบนี้
อืม ครับ
แต่พอยุค สี่จุดศูนย์ ยุคที่จะต้องใช้เทคโนโลยีเนี่ย
อือฮึ
ทำไงจะทำน้อยแต่ได้มาก less for more
อื ม
ก็เป็นที่มาของ Smart Farm ครับ
อ๋อ ครับครับ
เพื่อเป็นต้นน้ำในการผลิตเข้ากับ การค้าการขายในแพลตฟอร์มที่เกิดขึ้น
อืม
ซึ่งเราก็ทำปลายน้ำไว้คือเทรดวีไทยด้วย
อืม อ๋อ เรามีเรามีปลายน้ำก็คือตลาด
ตลาดด้วยครับใช่ครับ
การตลาดใช่ไหมครับ เสร็จแล้วในการทำการตลาดเราก็มาดูแลเรื่องผลการผลิตด้วย
การผลิตด้วย
นะครับ การผลิตที่ดูแลก็คือเรื่องของ Smart Farm
ครับ
เป็นเป็นระบบฮะจัดการระบบหรือเป็นไงฮะท่านดรช่วยเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
คือ Smart Farm เวลาคนคนคนมองก็จะมองว่ามันเป็นเทคโนโลยีต้องลงทุนเยอะ
ครับ
จริงๆมันไม่ใช่นะ
อืม
Smart Farm จริงๆไม่ต้องลงทุนเยอะอะไร
นะครับ
แต่ว่าเป็นการเอ่อเริ่มต้นจากวิธีคิดก่อน
ครับ
คิดยังไงคิด Smart Farm เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถ้าเราย้อนไปที่พระเจ้าอยู่หัว พระบรมชนกาธิเบศรบรมนาถบพิตร
ครับ
ที่ท่านปีนขึ้นไป บนภูเขาท่านไปช่วยชาวม้งอ่ะ
อืม
ท่านไปเห็นกาแฟต้นเดียวที่มันเหลืออยู่ เจตนารมณ์พระองค์ก็ต้องการที่จะลด การปลูกฝิ่นของชาวม้ง
อืม
แต่ลดการปลูกฝิ่นทำยังไงก็ต้องมีพืชทดแทนให้ให้เขา ก็เห็นกาแฟต้นเดียว ก็เป็นที่มาของว่าเออโชคดียังมีกาแฟหนึ่งต้น
<laughs> โชคดีมีกาแฟหนึ่งต้นอ๋อท่านท่านท่านคิดนะ
โชคดียังมีกาแฟนี่ยังยังมองเห็นโอกาส
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
หลังจากนั้นท่านก็รณรงค์แล้วก็ช่วยให้เขาปลูกกาแฟ แล้วก็หาตลาดให้เขาด้วย
อืม ครับ
ต่อมาก็แตกมาเป็นโครงการตามพระราชดำริเยอะแยะไปหมดเลยครับ
อ๋อ
อันนี้คือแบบ smart แล้วนะ
เนอะ
ในยุคนั้นแต่ว่าวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันเข้ามา ทำยังไงจะเอาเทคโนโลยีมาใช้ให้มันเป็น smart
ครับ
farm บนสมาร์ทโฟน ซึ่งควบคุมทุกอย่างได้บนโทรศัพท์มือถือ
อืม Smart Farm บนสมาร์ทโฟน
ครับ
อืม วิธีการ
วิธีการก็คือ วันนี้ต้องยอมรับระบบ เอ ไอ
ครับ
มันสามารถประมวลผลที่เกิดจาก การรวม Database
ครับผม
ในทุกมิติของการทำเกษตรนะครับ
อืม
ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
ครับ
คือชาวบ้านปลูกไม่รู้หรอกครับพี่หมอว่า จะขายอะไร
ใช่
ขายที่ไหน
ครับ
ควรจะปลูกอะไรถึงจะขายได้
อืม
ก็ปลูกแล้วใครปลูกปลูกไปเรื่อย
ก็ปลูกไปเรื่อยปลูกปลูกตามที่เคยปลูก
ปลูกตามที่เคยปลูกใครปลูกมันสำปะหลังก็ปลูก
<laughs> เออปลูกอย่างนั้นแหละ
ใครปลูกอ้อยก็ปลูกตามกัน
เออ
ทีนี้พอ demand supply มันไม่สอดคล้องกัน
ครับไอ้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 ที่
ก็เกิด
ไอ้ที่ได้เงินมาปุ๊บไอ้นี่บอกว่าเออปลูกไอ้นี่ได้ตังค์ปลูกไอ้นี่ได้ตังค์ปลูกตามเขาหมดเลย
ปลูกตามกันหมดครับ
อืม
ก็แข่งกันขายแข่งกันซื้อแข่งกันขาย
ครับ
ราคาก็ตก
ใช่
ทีนี้พอพอมันมีระบบ smart ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะรวม รวม database ทั้งตลาดที่จะรับซื้อ
อื มครับ
ผลิตผลอะไรตลาดรับซื้อเท่าไหร่รวมด้วยนะครับ ที่สำคัญคือมันดูแลตั้งแต่ต้นน้ำคือดิน
อืม
ตรวจสอบคุณภาพดินเป็นยังไง ระบบน้ำเป็นยังไง
ครับ
ความชื้นเป็นยังไง อากาศเป็นยังไง จับเรดาร์เขาเรียกว่า microclimate กับกรมอุตุนิยมวิทยาได้เลย
อืม
ว่าฝนจะลงมาเท่าไหร่ความชื้นเป็นเท่าไหร่อันนี้คือ
อ๋อเชื่อมต่อได้หมดเลย
ศักยภาพของ smart เชื่อมต่อได้หมดครับ เพราะมัน
จากสมาร์ทโฟนตัวเดียวนี่นะ
มันโฟนตัวเดียว
โอ้โห
ตัวนี้ตัวนี้เกษตรกรก็ยังยังไม่เข้าใจเพราะว่ายังมองเทคโนโลยีเป็นของไกลตัว
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือสิ่งที่มัน ยังเข้าไม่ถึง
ครับ
ชาวบ้านนะครับ
ครับ ก็ แล้วไอ้ที่ระบบที่ท่านดรว่าเนี่ยนะฮะ ที่ท่านบอกไม่แพงเนี่ยดร แล้วคือคนที่อยากได้ระบบเนี้ยหรือคนที่จะเข้ามาทำระบบเนี้ย ต้องต้องต้อง ต้องเป็นคนต้องศึกษาไหม
ก็ต้องทำความเข้าใจกับมัน
ต้องทำความเข้าใจกับมัน นะครับ ก็คือต้องรู้
ต้องรู้ว่าตัวเองจะปลูกอะไรก่อน และต้องรู้ว่าตัวเองอยากจะ
อ๋อ
อยากจะขายอะไร โดยช่องทางไหน ซึ่งรู้ได้ยังไง รู้ได้ก็ต่อเมื่อ จะต้องมีข้อมูลในใน ในโทรศัพท์มือถือก็ได้ที่อยู่ในสมาร์ทโฟนอะสมาร์ทโฟนมันจะให้หมดเลยนะครับ
ครับ อืมอืมอืม ครับ
ที่ถามว่าแล้วแล้ว แล้วปลูกแล้วเนี่ยควบคุมการผลิตยังไง ไอ้ตัวนี้สามารถที่จะทำด้วยราคาต้นทุนที่ถูก
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมสมมติว่าผมผมเป็นชาวชาวสวนชาวไร่อย่างเงี้ยถูกไหม
ๆครับ
ผมอยากจะทำ Smart Farm ผมต้องทำไงบ้าง ผมต้องทำไงบ้างก่อนอื่นผมต้องทำไงบ้าง
สมมุติอ่า
นะ เพราะว่าโอ้โหที่มันปลูกมาเนี่ยมันมันมันไอ้น้ำก็ โอ้ยน้อยแห้งแล้งเหลือเกินตรงนี้นะครับเอ่อ มันคือมันควบคุมอะไรไม่ได้อะ
ครับ
มันต้องพึ่ง ธรรมชาติหมดเลยจะทำยังไงนะครับถึงจะเอา Smart Farm ตรงนี้ ไปทำได้เรามีหน่วยบริการเรามีเอ่อทีมงานซึ่งไปดูให้ไหม ตรงนี้มีไหมครับ
มีครบเลยครับหน่วย ทีมโปรแกรมเมอร์เราสามารถติดตั้งให้ได้ ในราคาที่ ไม่แพง
ก็ต้องไปสำรวจก่อน
ต้องไปสำรวจก่อนว่าพื้นที่นั้นบางทีมันไม่มีน้ำ บางที่น้ำเค็ม
อ่าฮะ อืม
บางแห่งก็ ปลูกอะไรไม่ได้เลยก็มี
โอ้ย
ใน Smart Farm เนี่ยมันสามารถที่จะแก้ปัญหาได้หมดเลยครบวงจร
โอ้เหรอครับ
น้ำไม่มีก็เชื่อมกันกับระบบ โซลาร์เซลล์ เจาะน้ำบาดาลแล้วก็มีถังเก็บน้ำให้เก็บ
อืม
เรื่องเรื่องของฝนแล้งเรื่องของดิน ไม่ดีไอ้พวกนี้ปรับได้หมดเลยครับเพราะสมาร์ทฟาร์ม
แสดงว่า Smart Farm นี่ทำได้ทุกที่เลยใช่ไหม
ทำได้ทุกที่ครับ
ต้องใช้พื้นที่เยอะไหมครับ Smart Farm
ไม่จำเป็นเลยครับใช้พื้นที่น้อยๆแต่ว่าได้ผลผลิตเยอะๆ
ใช้พื้นที่น้อยแต่ผลผลิตต้องเยอะ
ครับ เริ่มแต่
จะได้เยอะถูกไหมฮะ
เริ่มแต่หนึ่งไร่อะ
อ๋อเริ่มจากหนึ่งไร่เลยสมมติว่าอ่าผมอยากทดลองปลูกเนี้ยผมมีพื้นที่ผมบอกเอาอ่าท่านด็อกเตอร์ท่านอ่าช่วยเอาทีมงานมาดูแลดูหน่อยสิ
ครับ
ตอนนี้เราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราจะปลูกอะไรถูกไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับรู้ก่อนว่าอยากจะปลูกอะไรแล้วตลาดมันมีไหม
ครับ
ตอนนี้ไอ้ไอ้อยากจะปลูกอะไรเนี่ยแล้วตลาดมีไหมเนี่ย มันมันทำไงมันต้องดูจากพื้นที่หรือเปล่า
ต้นต้นน้ำเนี่ยสมมติว่าเกษตรกรมีความประสงค์จะเอ่อเอา
ครับ
Smart Farm ไปใช้นะครับเราจะประมวลผลให้ก่อนว่าวันนี้พืชชนิดไหนที่ตลาดเขาต้องการ
ครับครับ อืม
พอตลาดต้องการแล้วพืชชนิดนั้นใช้เวลากี่เดือน
อืม
ใช้เวลาศักยภาพของพืชนั้นมันมันบริโภคน้ำบริโภคปุ๋ย บริโภคตามศักยภาพมันนะเท่าไหร่
อืม อืม
ระบบของ Smart Farm มันจะไปกำหนดติดตั้งระบบ control ให้เลย พอติดตั้งระบบ control ให้เรายังวางแผนตลาดให้ด้วย
อ๋อ
วางแผนตลาดให้ด้วยเพราะว่า
คือวิเคราะห์ก่อนเลย
วิเคราะห์ก่อนเลย
เออสมมติว่าผมอยากปลูกเอ่อมะเขือเทศ
ครับ
ถูกไหม แต่ผมไม่รู้หรอกว่าพื้นที่ไอ้ที่ผมมีอยู่เนี่ยปลูกได้ไม่ได้
ครับใช่
แล้วผมก็ไม่รู้ว่าปลูกมะเขือเทศเสร็จจะไปขายที่ไหน
ใช่
เออถูกไหม
ครับ
แล้วจะขายได้ไหม ผมก็ ต้องมาปรึกษาด็อกเตอร์ปรึกษาทางทีมงานว่า
ครับ
เฮ้ยผมอยากจะปลูกเนี่ยแถวนี้ผมเห็นเขาปลูกกันเยอะ
ครับ
อยากจะปลูกบ้าง แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมปลูกเสร็จแล้วเนี่ยจะมันจะได้เยอะไม่เยอะ ผมก็มาปรึกษาทีมงานได้ไหม
ปรึกษาได้หมดครับ
ปรึกษาได้หมด
ครับ
นะครับแล้วก็
เพราะฉะนั้นเราเราตั้งเป็นเป็นเป็นไอเขาเรียกว่าแผนกหนึ่งเลย ของบริษัทแผนก Smart Farm
ทำไมพนักฟาร์มเลย
ครับให้คำปรึกษาตั้งแต่ต้นน้ำปลูกอะไร
อ๋อ เหรอครับ
กลางน้ำ จะใช้วิธีการดูแลมันอย่างไร
อ๋อ
ปลายน้ำตลาดต้องการเท่าไหร่
อือฮึ
มีที่ไหนบ้างที่ต้องการพืชชนิดที่คุณต้องการจะปลูก
โอ้
นี่คือการประมวลผลผ่านระบบของมัน
อ๋อเรามีประมวลผลผ่านระบบด้วย
ครับวิเคราะห์ประมวลผลผ่านด้วย
วิเคราะห์เสร็จแล้วก็จะมาบอกคุณว่าเฮ้ยปลูกคุณนี้คุณปลูกนี่เจ๊งแน่
ครับ
คุณปลูกนี้ได้เงินแน่นอนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วถึงจะเริ่มทำถึงจะลงทุนใช่ไหมครับแบบนั้นใช่ไหมโอ้ยอย่างนี้ก็สบายเลยฮะเนี่ย
ใช่ ครับ ใช่ ที่สำคัญพี่หมอ
อ่า
มันปลูกได้ทุกที่อะเพราะว่าเราตรวจสอบดินดินเค็มดินอะไรระบบ
อ๋อ
Smart Farm มันจับแล้วมันก็มีการแก้ปัญหาในเชิงระบบได้
แล้วใช้เวลานานไหมครับใช้เวลานานไหมไปสำรวจอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมบอกเออผมบอกว่าผมมีที่ดินอยู่ตรงเนี้ยจังหวัดเนี้ย ผมมีที่อยู่ตรงนี้แต่ผมไม่รู้จะทำอะไร ผมจะทำอะไรดี ถามงี้ได้ไหม
ได้ได้
ได้เหรอ <laughs> อ๋อรู้ได้เลย
รู้ได้รู้ได้ทันทีครับ เอ่ออย่างที่อำเภอพิบูลรักษ์เอ่อยกเป็น case study เนาะ
ครับ
ที่เราไปลงพื้นที่เขาอยากจะปลูก
ครับ
มะพร้าว
อ่า
น้ำหอมเงี้ย
อ๋อ
เขาไม่รู้ว่าดินของเขาเนี่ยมันเหมาะกับพืชชนิดนี้ไหม
ครับ
เอ ไอ Smart Farm เรามันจะมีระบบตรวจดิน ก็ไปตรวจแล้วนี่มันจะรู้เลยว่ามะพร้าวน้ำหอมต้องการแบบไหน
อือฮึ
ต้องการดินที่มีสารอาหารอย่างไร
อ๋อ
ปรับสภาพให้
อ๋อ
ครับ
ถ้าต้องการแบบนั้นก็ปรับสภาพดินให้ด้วย
ปรับสภาพดินให้ด้วย
โอ้โห
เราก็มีทั้ง ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องดินเรื่องอะไรทั้งหมดนะครับ
โอ้ยตายละ
ผู้เชี่ยวชาญด้านเขียนโปรแกรมเขียนระบบ Smart Farm
โอ้ เราโอ้โหนี่นี่นี่หมายความว่า เออผมนึกว่า Smart Farm เนี่ยมันแค่ มีน้ำหยดแค่นั้นเองนะ
ไม่ใช่ ชาวบ้านเข้าใจอย่างนั้นพี่หมอเข้าใจว่าหยดน้ำ
<laughs> นี่จริงๆแล้วชาวบ้านเข้าใจแบบนี้ไหม
ใช่ใช่
เข้าใจว่าเออ Smart Farm เหมือนกับมีระบบน้ำหยด
ใช่
มีระบบควบคุมความชื้นดูแลอุณหภูมิอย่างนี้เนาะ
ครับ
นะตรงนี้นะ
ใช่
อ๋อไม่ใช่มันเริ่มตั้งแต่วิเคราะห์ดินเลยนะ
ครับ
มีระบบวิเคราะห์อะไรว่าดินนี้ ถ้าคุณคุณอยากจะปลูกมะพร้าวน้ำหอม
ครับ
นะคุณต้องปรับดินยังไง
ครับ
อ๋อนี่เป็นระบบรักดูแลระบบดินเลย
ครับ ทีนี้ทีมงานของเราคนหนึ่งเคยไปอยู่อิสราเอลสิบกว่าปี
อ๋อครับครับ
เขาบอกว่าเขาเขาไอเห็นเจ้านายปลูกแตงกวายุโรป
อืม
ทีนี้เจตนาดีก็เอาเอาเอาน้ำลดลดมากๆก็คิดว่ามันจะโตเร็วๆก็ลดไปสุดท้ายในแตงกวามันอุ้มน้ำมันอ้วนทีนี้
เออ โอ้แต่มันใหญ่จริง
มันใหญ่ขึ้นมาใหญ่จริงแต่ตลาดไม่ต้องการเพราะว่ามันไม่สารอาหารมันไม่ได้ตาม
เออ เออ
ตามคุณภาพของแตงกวาที่ต้องการ
ผ่ามานี่โอ้น้ำเต็มเลย
ใช่ครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเขากลับมาเขาก็เลยมาเอ่อ
<laughs> อื ม
เอาข้อมูลพวกนี้มาเขียนเป็นระบบ
อ๋อครับ
ว่าพืชชนิดนี้เนี่ย น้ำต้องแค่นี้ ปุ๋ยต้องแค่นี้ ความชื้นต้องแค่นี้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าวัดความชื้นแล้วมีระบบการตรวจตรวจวัดเรื่องไฟลัดวงจรด้วยนะ
อ๋อครับ
ตรวจวัดความชื้นเป็นระยะเราไปอยู่ไหนก็ได้เรามีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเนี่ย
ครับ
เราเห็นหมดเลยว่า สวนผลไม้ที่เราปลูกผ่าน smart farm อยู่ตรงไหนบ้าง มี
อืม
มีภัยพิบัติที่จะเข้ามาใกล้ตรงไหนมีวัวมีควายเข้ามาไหม
อ๋อ
แล้วเราอยากจะรดน้ำเราใช้ manual ก็ได้ตั้งระบบอัตโนมัติก็ได้
อ๋อ
อันนี้ก็คือ สิ่งที่เราเรียกว่า more for less เอ้ย less for more ทำน้อยแต่ได้มากแล้วมันสะดวกสบายไม่ต้องไป
อืม อืมอืมอืม แล้ว
นั่งดูตลอดเวลา
แล้วการทำ smart farm นี่ต้องต้องมีรั้วรอบขอบชิดต้องไปลงเรือนไหมครับ
ก็อยู่ที่พืชแต่ละชนิดไม่จำเป็นบางที บางบางชนิดเราต้องการผลผลิตตามศักยภาพพืชก็เป็นโรงปิดบางชนิดปลูกกลางแจ้งก็ได้
อ๋อ อ๋อเป็นกลางแจ้งก็เป็น smart farm ได้
กลางแจ้งก็เป็น smart farm ได้
ไม่ต้องมีโรงเรือนไม่ต้องมีนั่นเลยครับ
ใช่ใช่ปลูกผักสวนครัวอะไรพวกนี้ใช้ smart farm ได้หมดครับ
อ๋อ
ได้หมด
แล้วแล้วไอไอ smart farm ที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยทำได้หลายอย่างไหมฮะหมายความว่า smart farm หนึ่งไร่เนี่ย ปลูกผักได้หลายอย่างไหม
ไม่ต่อเอ่อพืชหนึ่งชนิดต่อ smart farm หนึ่งที่
อ๋อ
เพราะว่ามันจะ
เพราะอะไรเพราะอ๋อมันต้องควบคุมตามลักษณะของพืช
พืชใช่ใช่ใช่พืชมันจะไม่เหมือนกัน
อ๋อเข้าใจแล้วพืชไม่เหมือนกันแสดงว่าของเราเนี่ยมีระบบตั้งแต่ดูตั้งแต่วิเคราะห์เลย
ครับ ครับ
คุณอยากปลูกอะไรคุณบอก
ครับ
เรามีข้อมูลซึ่งปัจจุบันนี้ข้อมูลก็หาได้หมดเนาะ
หาได้หมดประมวลผลได้หมด
หาหมดตามอินเทอร์เน็ตว่าพืชชนิดนี้ชอบอะไรผลไม้ตรงนี้ชอบอะไรนะชอบอากาศแบบไหนนะ
ครับ
เสร็จแล้วดินเป็นยังไงเราก็ปรับหมดเลย
ปรับหมดเลย
ปรับดินให้
ครับ
น้ำ ถ้าไม่มีน้ำ เราปรับให้ไหม
น้ำถ้าไม่มีน้ำเราก็มีระบบเอ่อเจาะบาดาลให้
โอ้ไม่มีน้ำเราเจาะเจาะบาดาลให้อีก
แล้วก็มีถัง ใช่ถังเก็บน้ำให้
เออสร้างสร้างระบบเจาะบาดาลเสร็จสร้างเก็บน้ำให้ด้วย
ถังเก็บน้ำเอาไว้ให้ ครับ
อื
มีแพ็กเกจเป็นแพ็กเกจแพ็กเกจเลยว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่
ม อ๋อโอ้โห
มันจะต้องใช้อะไรแค่ไหนนะครับ
ครับ อ๋อ
แต่ไม่แพงครับ
แล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอ่านิดนึงฮะ และไอไอการที่เข้าไปสำรวจการเข้าไปปรึกษาเนี่ยนะครับ คิดเงินแพงไหมอาจารย์คิดเงินแพงแพงไหมครับท่าน
คืออยู่ที่พื้นที่อะเนาะตั้งเอ่อเริ่มต้นตั้งแต่สี่หมื่นบาท
อืม อืม
ถ้าเป็นพื้นที่แห้งแล้ง มีมีดินเค็ม
ครับ
จำเป็นจะต้องเก็บน้ำใช้ถังเก็บน้ำพวกนี้ก็อาจจะเพิ่มหรือว่า
อืม
ท่อที่เราจะต้องใช้สำหรับพื้นที่นั้นๆอาจจะเพิ่มแต่แต่สูงสุดไม่เกินหกหมื่น
ก็ไปสำรวจทีเดียวจะรู้เรื่องเลย อ๋อ
ครับ
นี่ทั้งระบบเลยฮะ
ทั้งระบบเลยครบเซตเลย
อ๋อทั้งระบบเลย
ครับแล้วก็ติดตั้งให้เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเรียบร้อย
สูงสุด มีทั้งระบบแก้ไขดินให้
ครับ
มีระบบน้ำให้ตั้งระบบน้ำถ้าไม่มีน้ำก็เจาะบาดาล
ครับระบบวัด
เจาะบาดาลคงต่างหากอะเนาะ
ใช่
นะก็ต้องไปหาคนเจาะบาดาลมาแต่เราทำทำถังเก็บน้ำให้
อ่าโซลาร์เซลล์ก็ต่างหากใช่
อ่าไม่มีแสงทำโซลาร์เซลล์ให้อีก
ครับ
ตรงนี้เพื่อจะให้แสงมีแสงสว่างดูแล
ครับ
อ่าดูแลเรื่องของ smart farm ตรงนี้นะครับ
ครับ
โอ้โหตรงนี้ระบบน้ำด้วยระบบแล้วก็ยังเชื่อมระบบต่อให้กับสมาร์ทโฟนด้วย
สมาร์ทโฟนด้วยคุมคุมคุมด้วยโทรศัพท์มือถือ <laughs> ครับ
สามารถจะลดน้ำ <laughs> ลดน้ำผ่านโทรศัพท์มือถือเลย เออแล้วดูได้ด้วยวันวันนี้ผมอยู่กรุงเทพผมบอกเอ้ยผมอยากดูนะผมว่า
อ่า
ที่ดินผมอยู่แถวโคราชผมก็ทำ
ครับ
Smart Farm เสร็จผมก็กดไปดูมีกล้องให้ด้วยป่ะ
ครับ
มีกล้องดูไหมครับ
มีกล้องดูด้วยครับ
โอ้มีกล้องดูด้วยโอ้ระบบนี้
คือเอา เอาเอาพื้นที่สวนของเรามาไว้บนโทรศัพท์
ดีจริงๆเลย อ๋อ
ไปกับเราได้ตลอดนะครับ
นะครับทั้งระบบน้ำระบบไฟตรงนี้เลย
ครับ
เริ่มต้นตั้งแต่ สี่หมื่น บาทนะครับไม่เกิน
ครับ
หกหมื่น บาทต่อไร่
ต่อไร่
นะครับนี่เป็นราคาพิเศษ
ต่อพืชหนึ่งชนิดนะ
ต่อพืชหนึ่งชนิด
ครับ
ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยใช้เวลานานไหมครับ
โอ้ติดตั้งได้ทันทีครับไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ทุกอย่างเรียบร้อย
ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์อาจารย์
ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ครับ
เออ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ไปวิเคราะห์ดูอะไรดูเสร็จไม่เกินหนึ่งที่สามารถจัดระบบได้หมดเลยทุกอย่างเลย
ใช่ ครับใช่ครับ
โอ้โห
ทีมลงไปสำรวจดินสำรวจอะไรแล้วก็ติดตั้งระบบ เชื่อมโยงกับพื้นดินแล้วก็รู้เลยนะครับหนึ่งไร่เนี่ยว่าดินจะต้องปรับสภาพยังไง
ครับ
แล้วก็ติดตั้งระบบให้เสร็จสรรพเลย
แล้วก็คำนวณได้เลยว่าผลผลิตจะออกนอกมากน้อยขนาดไหนด้วย
ใช่ใช่
โอ้โห
อย่างแตงกวา
นี่มันควบคุมได้หมดเลยนะนี่จ้ะ
ควบคุมได้หมดเลย
เหรอ
อย่างปลูกฟักทองหรือแตงกวาเขาจะมีระยะเวลาของมันเลยกี่เดือนเก็บผลผลิตได้ก็
ครับ
ให้ปุ๋ยให้น้ำ
โอ้งี้ชาวชาวชาวไร่เนาะ
ครับ
ต้องเป็นผลผลิตเรื่องของชาวสวนชาวไร่ตรงนี้
ครับ
นะครับถ้าต้องการเรื่องของระบบแบบนี้ระบบเรื่องของ Smart Farm เนี่ยนะครับท่านประสบปัญหาเรื่องของการปลูกและผลผลิตไม่ไม่ไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับหรือว่าดินท่านไม่ดีปลูกมาแล้วผลผลิตลูกติดหนึ่งลูกลูกเออไม่ดีอย่างเงี้ย นะครับท่านสามารถจะมาปรึกษากับทีมงานของท่านดรได้เลย
ได้เลยครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็ท่านดรก็จะปรึกษาดูว่าเออตรงนี้เป็นไงแล้วแถมอย่างที่สำคัญคือแถมทำตลาดให้ด้วย
ครับ
นะมีตลาดรองรับด้วยมีตลาดออนไลน์รองรับด้วยนะครับ
ครับ ใช่เรามีทั้งฝ่ายการตลาดฝ่ายเทคนิคลงในพื้นที่
อ๋อ ฝ่ายเทคนิคลงในพื้นที่ฝ่ายโปรแกรมเมอร์ด้วย
แล้วก็ฝ่ายโปรแกรมเมอร์ ครับ ครับ
ทุกอย่างเลยโอ้โหสุดยอดจริงๆตอนนี้นะครับ
ทุกอย่างครบวงจร
โอ้นี่คือเรื่องราวของ Smart Farm นะครับซึ่งท่านดรได้ตั้ง บริษัทขึ้นมานะครับคือบริษัทอะไรนะครับอีกทีหนึ่งครับ
อาร์ดีวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดครับ
อาร์ดีวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดนะฮะเรื่องของ Smart Farm เรื่องของการที่จะเพิ่มผลผลิตให้กับชาวสวนนะฮะเกษตรกรท่านท่านอยากปลูกแล้วท่านบอกมา หรือท่านที่ปลูกอะไรอยู่แล้วและผลผลิตท่านนะขาดทุนอยู่ตอนนี้ ท่านติดต่อมาได้ที่บริษัทเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นเรื่องของ เว็บไซต์ให้นะครับตรงนี้แล้วก็เรื่องของเบอร์ที่จะติดต่อไปที่บริษัทนะครับ
แต่เรายังมีอะไรพิเศษสำหรับสมาชิกอสทช
โอ้
ที่ต่างจากคนอื่นอยู่นะครับ
อ๋อ เห็นไหมท่านที่เป็นสมาชิกอสทชเพราะเนื่องจากว่าท่านผมเรียนนิดนึงครับท่านดรอธิพัฒน์ท่านเป็นประธานประธานใหญ่นะฮะขององค์กรสิทธิ
มีนะ
การใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ แห่งชาตินะฮะท่านเป็นประธานใหญ่สมาชิกขององค์กรอสทชของเรานะฮะท่านฟังแล้วในคลิปนี้ท่านต้องการที่จะเพิ่มผลผลิตในพืชพันธุ์ของท่านท่านต้องการแก้ไข นะฮะในเรื่องของเกษตรในเรื่องของผลผลิตที่ท่านทำอยู่ตอนนี้ไม่ประสบความสำเร็จอะไรก็ตามนะฮะ ท่านติดต่อมาได้เลยนะฮะและเป็นราคาพิเศษตอนนี้นะครับครับนะครับนี่คือ ธุรกิจฝ่าวิกฤตนะฮะซึ่งจะนำพานะเกษตรกรของเราฝ่าวิกฤตโควิดไปได้นะครับตรงนี้ครับวันนี้ครับผมขอกราบขอบพระคุณนะท่านดรมากครับนะฮะ
ครับขอบคุณครับพี่หมอครับ
แล้วก็ขอกราบขอบคุณนะท่านนะสมาชิกอย่าลืมนะครับติดต่อมาที่ดรนะครับถ้าท่านต้องการที่เรื่องของ
สวัสดีครับ
Smart Farm สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ